สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับคุณครูกุ้งอีกแล้วนะคะ ห้องเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ตรงกับวันที่ 14 เดือนกุมภาพันธ์นะ ค่ะ วันนี้จะเป็นคำที่มีหอนำกันต่อนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเราเคยเรียนผ่านมาแล้ว วันนี้ครูกุ้งอาจจะมาลองทบทวนเด็กๆนะคะ ว่าเด็กๆยังจำกันได้อยู่ไหมนะคะ คำที่มีหอนามนะ มีหอนำอะไรบ้างล่ะลูก หอนำนอ หอนำมอนะคะ แล้วก็หอนำมอเนาะหอนำรอเนาะ หอนำนอ เช่นคำว่าหนาเห็นไหมคะ หอนออาหนานะคะ มีหอนำนอหนู หมี หอมออีหมี หอนำมอเห็นไหมคะ รูหอรออูรูอันนี้เป็นการเขียนสะกดคำที่ถูกต้องนะคะ คราวนี้เรามาดูคำที่มีหอนำมอ นอกจากคำว่าหมีแล้วยังมีคำว่าหมาด้วยนะคะลูก หอมออาหมา หอมออาหมาไม่เอกหมา หอมออาหมาไม่โทมานะคะ หอรอเอาเหลา หอรอเอาเหลาไม่เอกเหลา หอรอเอาเหลาไม่โทเล่านะคะ โอ้ โทษที เป็นสระอาเขากุ้งออกเสียงผิดนะ หอรออาหลา หอรออาหลาไม่เอกหลา หอรออาหลาไม่โทล่า หอวอนะคะ มีหอนำวอมาแล้วนะ หอนาหีบนำวอแหวนนะคะ หอวออีหวี หอวออีหวีไม่เอกหวี หอวออีหวีไม่โทวี่นะคะ นอกเหนือจากนี้ยังมีคำว่าหนี หนีหนีนี่ หมูหมูมู่ แหลแหล่แล่ หนอหนอนอ เนื้อเหนือเนื้อ หมัม หมัมหม่ำมั่ม หมัมหม่ำมั่ม ไหลไหลไล่ เงาเหงาเง่านะคะ อันนี้เป็นหอนำนอค่ะบรรทัดแรกนะลูก หอนำมอ หอนำลอนะคะ หอหีบนำนอหนู หอนำนอ หอหีบนำนอหนูนะคะอันนี้ หอนำมอ หอนำลอ แล้วก็หอนำงอ เห็นไหมคะ หอหีบ นำอักษร8ตัวนะคะ ได้แก่หอหีบนำยอผู้หญิง หอหีบนำยอยักษ์นะคะ หอหีบนำวอแหวน หอหีบนำรอเรือนะคะ หอหีบนำนอหนู หอหีบนำมอม้า หอหีบนำลอลิงนะคะ และหอหีบนำงองู วันนี้ครูกุ้งจะเอาคำที่มีหอนำมาฝากเด็กกันนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยนะคะ มีคำว่าหมี ใหม่ แหง หน้า ย่า หยา ไม่ ว้า หม้อ แหม โหล ไว ไม่ใช่ไวนะลูก หอวอไอไหว ไหว เย้า เหรอ หลำ เหล้า หล่อ ใหญ่ ไหว้ เหมา อันนี้เป็นคำที่มีหอนำหนึ่งพยางค์นะคะ เด็กฝึกอ่านนะ ต่อไปค่ะ หม้อ หอมออหมอไม่โทหม้อ หลอ หอลออหลอ เห็นไหมคะ ฟันหลอ ใช้ตัวนี้นะ ฟันหลอ ต่อไปค่ะ หอมออีหมีไม่เอกหมี่ โอ้ เส้นหมี่ เวลากินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมลูก จะมีให้เส้น จะมีให้เลือกเส้นใช่ไหมคะ มีเส้นหมี่เส้นเล็กเส้น อะไรนะ เส้นใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่เส้นหมี่ก็ ถือว่าเป็นเส้นที่ได้รับความนิยมเหมือนกันนะคะ หอรอไอไหล นิชา หอรอไอไหลไม่เอกไหล หอมออูหมู หอรอเอาเหลานะคะ คราวนี้เราไปดูคำที่มีสองพยางค์กันบ้างที่มีอักษรนำที่มีหอนำนะคะ ผู้ใหญ่ กาเหว่า หมูป่า หน้าใหม่ ตาหยี บุรี หนีหนี้ หมาใน ไปไหน เหงาใจ กี่โล หอวออาหวาไม่โทวะ ว้ากอ เหนือใต้ เหล่านี้ บุหงัน อิเหนา ไหว้พ่อ หรูหรา ไม่เหลือ หม้อน้ำ อันนี้เป็นคำที่ เป็นหอนำนะคะ หอหีบนำ พยัญชนะนะคะ เป็นคำที่มีสองพยางค์นะลูกนะ ต่อไปมาดูรูปภาพถัดไป หน่อไม้ เห็นไหมคะ หอนำนอ ผ้าไหม หอนำมอ หนูนา หอนำนอ เมาเหล้า <laughs> หอนำลอลิงนะคะ เมาคำว่าเหล้า คราวนี้เด็กๆไปฝึกอ่านประโยคกันดีกว่านะคะ หนูนาหนีหมีไปเจอหมูป่าที่หน้ากอไผ่ ในหม้อใบใหญ่มีหน่อไม้เหลือเฟือ อาหน้าตาหล่อเหลาซื้อผ้ามาหลายหลา เอ้ย มาหลายเหลา นะคะ อ๋อ มาหลายหลาสิครูกุ้ง ออกเสียงผิด มาหลายหลา แม่จ๋าใส่เสื้อใหม่ เอาผ้าไหมไปให้ผู้ใหญ่ อ่านดิคะ คำที่ครูกุ้งอ่านไปเมื่อกี้ มีคำที่มีหอนำตัวคำว่าอะไรบ้างคะ มีคำว่าอะไรบ้างเอ่ย คำว่าหนู คำว่าหนี หมี หมู หน้า หม้อ ใหญ่ หน่อ เหลือ หล่อ เหลา หลาย หลา นะคะ ใหม่ ไหม แล้วก็ใหญ่ เห็นไหมคะ อันนี้คือคำที่มีอักษรนำนะคะ มีหอนำ ต่อไปค่ะ หมอใส่ยาที่หัวไหล่ให้น้ำหวาน พ่อว่ารู้ไหมทำไมไฟไหม้ที่เหนือ หมาป่าตัวใหญ่เจอกะหมา ในตัวโต บุหงาหม่ำบะหมี่ แต่บุหงันหม่ำเกาเหลานะคะ ให้เด็กๆหาคำที่มีอักษรนำหอนำหอนำค่ะลูก บางคนนึกออกแล้วคำว่าหมอ คำว่าไหล คำว่าหวานนะคะ ต่อไปค่ะ คำว่าไหม ไหม เหนือ หมา ใหญ่ หมา หงา หม่ำ มี หงัน หม่ำ เหลา เห็นไหมคะ เป็นคำที่มีอักษรนำหอนำหมดเลย วันนี้นะคะครูกุ้งให้เด็กๆเอาคำที่มีหอนำที่ครูกุ้ง พูดไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยได้หมดเลยนะคะ เด็กๆเลือกเอามา10คำ คำอะไรก็ได้นะคะ ที่ครูกุ้งสอนไปเมื่อกี้ ให้เด็กๆเอามาแต่งประโยค เห็นไหมคะครูกุ้งเอาคำว่าหมีเอาคำว่าหมูมาแต่งประโยค ฉันชอบหมี แม่ซื้อเนื้อหมูที่ตลาด ครูกุ้งเอาคำที่มีอักษรนำมาแต่งประโยค นะคะ นี่เอาคำที่คุณครูกุ้งพาอ่านไปแล้วเมื่อกี้นี่แหละนะคะ เอามาแต่งประโยค นะคะ เอามา10คำนะลูกนะ งานในวันนี้ไม่ยากเลยให้เด็กๆทำลงในสมุดอย่าลืมเขียนวันที่ด้วยนะคะ ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งครูกุ้งด้วยนะ สวัสดีค่ะ